โคนี่จะว่าครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HYUZU นะครับและในคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนไปดูเซตนาครอสแปลกๆกันนะครับ มันจะแทงล้วนก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่า ผมก็ออกของ damage อยู่นะ นิดนึงนะครับประมาณชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อ่าเซต item เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เกมนี้เจอเป็นทูเลนป่านะครับผมก็จะเปลี่ยนจาก อ่าเดมนิเชอร์นะครับเป็นทอยนะ ส่วนพวก rune เนี่ยเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันอีกที อ้าวฟอร์เรนนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วครับตัวยืนก็ผมนี่ไง นี่เป็นไงครับ เพื่อนเริ่มงงและอะไรของมันวะ นาคอสตัวนี้น่าจะเมา อ่ะตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าผมได้เซตปัญญาอ่อนแบบนี้มาจาก hrk นะครับ เพราะว่าใน hrk เนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าไงครับนาคอสเขาเล่นแบบ สายแท้งไงครับทุกคนแล้วมันมี damage ไง ผมก็เลยเกิดความคิดปัญญาอ่อนขึ้นมาว่าแบบ เฮ้ยแม่งเกมต้นฉบับเลยนะเว้ย ทำไม อาร์ วี เราจะทำไม่ได้วะ นี่แหละครับมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของคลิปนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยก็ลอง เอ่อในธรรมดามาแล้วเนี่ยประมาณ สองเกมนี่ครับ ก็ยังไม่แพ้เลยนะครับแต่ว่าที่โหลครับแม่งเข้าไปไม่มี damage เลย เอาเป็นว่าช่างมัน อย่างน้อยไม่แพ้ก็พอแล้วครับ <laughs> ก็ ตอนแรกผมใช้เป็นพลังแฝงรากไม้นี่ครับมันรู้สึก damage แม่งน้อยเกินไปเนี่ยครับไม่ไหว ก็เลยเปลี่ยนพวก rune แล้วก็ เอ่อพลังแฝงนี่ครับจนมาเป็นเซตปัจจุบันในชาติณตอนนี้นะครับ ชิ้นแรกผมก็จะขึ้นเป็น ขวานฟาร์มเล็กนะครับแล้วก็ ขึ้นเป็น Spear of Longinus นะครับทุกคน จะได้แบบมี damage หน่อย อ่าตอนนี้เหมือนว่าเพื่อนเข้าครับอือหือ แก๊กมัน flick พอดีนะครับ โอเคยังได้อยู่ผมขอแนะนำร้าน Fuyusxn บริการเติมเกมออนไลน์ที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยสะดวกสบายและรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการเติม อาร์ วี ที่ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี และมีอีกหลากหลายเกมให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็น Identity V Honkai Star Rail หรือ Genshin Impact และเมื่อบอกกับทางร้านว่ามาจากช่อง HYUZU นั้นทุกคนจะมีสิทธิ์หมุนวงล้อลุ้นรับคูปองและส่วนลดต่างๆในทุกๆการเติมหนึ่งร้อยบาทลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ได้แก๊กแล้วก็ carry เข้ามาเสีย mage ไปตัวหนึ่ง ไม่ใช่ mage อเลเตอร์กู sup นี่หว่า โอเคเดี๋ยวเราขึ้น spear เลยนะครับ มาแท็กกลางให้เพื่อนกัน เพื่อนเขาไม่มาเคลียร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปรอไฟมังกรนะครับ ก็ หมดปัญหาครับสำหรับการที่คนเล่นแบบนาคอสแล้วแบบบางเฉียบครับเข้าไปตายครับ นี่เจอเซตนี้เข้าไปครับ เข้าไปนี่ไม่ตายเลยนะ หมายถึงทีมเขานี่ครับ เพราะเราไม่มี damage เลย <laughs> เดี๋ยวผมรอรัดมังกรก่อน โอเคมังกรเขายกแล้วนะ อุ้ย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  กดพันดิตไม่ได้ครับโดนใบ แก๊กแม่งใบผม ช็อตเมื่อกี้นี่พลาดเลยครับ ผมโดนแก๊กใบนะผมว่าจะกดเอ่อพันดิตแล้วก็พุ่งออกมานะครับ โดนใบแล้วแบบ ใบโคตรนานเลยผมไม่ได้ออกรองเท้านะครับ ไม่เป็นไรนะถือว่าคุ้มอยู่ เราตายตัวเดียวแต่ว่าเพื่อนได้มาสามตัวเลยนะครับ เดี๋ยวรอผมมีของก่อนผมไม่ตายง่ายๆหรอกนะผมบอกเลย ตอนนี้ไม่มีอะไรทำก็ ฟาร์มคลิปได้คลิปน้อยไปนะครับ ตอนแรกว่าจะไปช่วยครับ เห็นอเลเตอร์ล็อกแล้วผมก็ฟาร์มต่อดีกว่า ซับเราตายอีกแล้วนะครับ แต่ว่าคุ้มอีกแล้วเนี่ยครับ ทีมเขานี่แรกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะครับ ให้มาแบบหนึ่งสามตลอดเลย ก็ฟาร์มไปครับ เซตนี้นี่ต้องใช้ เอ่อความอดทนนิดหนึ่งครับกว่าจะเกิดกว่าจะแบบมีของเนี่ย แต่สำหรับผมผมรู้สึกดีนะเพราะว่าแบบ มันจะได้แบบอึดๆนิดหนึ่งนี่ครับ ไม่นิดหรอกมันก็อึดเลยแหละ ผมไปลองเล่นมาโดนเทลแบบ สอย น่าจะเกือบสิบนัดได้นี่ครับกว่าจะล่วงนะ ถ้าเป็นนาคอสแบบสภาพปกตินี่ ล่วงไปตั้งแต่แบบ สามนัดแรกเลยนี่ครับ เรียบร้อยนะลิเลีย โดนอเลเจอร์อเลเจอร์อะไรอเลเตอร์ผมจับเข้าไปครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูดิครับเดี๋ยวมาแบบแทงไม่เข้านี่ครับ หนังหนาครับนาคอสตัวนี้ ตอนนี้เพื่อนยังไม่สังเกตนี่ครับ แต่ว่าถ้าใกล้แพ้เมื่อไหร่นี้เขาลุมหัวด่าผมแน่นอน ไม่เป็นไรครับมันเป็นธรรมชาติของเกมนะ ถ้าจะแพ้เมื่อไหร่เขาต้องโทษสิ่งแปลกปลอมในทีมเขาก่อนเนี่ยครับ ซึ่งไอสิ่งนั้นก็ผมเนี่ยแหละ โอเคเดี๋ยวผมมาแท็ก creep mage อีกแล้วนะครับ ไม่ใช่แท็กเคลียร์ให้เลย mage ผมหายไปไหนไม่รู้นะ ไม่ค่อยเห็นอยู่กลางเลยนะครับ โอเคเราก็กลับไปฟาร์มต่อครับ อันนี้ผมใส่ ผมบอก rune เลยก็ได้นะ อ่ามันจะเป็น เจ้ากอหกสี่เนี่ยครับปกติแล้วก็ใส่เป็น rune ดูดเลือดนะครับ อืมแล้วก็จะมีดูดเลือดเนี่ยห้าเม็ดเนี่ยแล้วก็ protect อีกห้าเม็ด อีกอันเป็นอะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับ มันมันเป็นเกาะ Golden Body มั้งนะครับ มันใช่ Golden Body เหรอวะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูท้ายเกมแล้วกัน โอ้โห เมื่อกี้โดนขาดอีกแล้วนะครับ ท้อใจ แต่ผมยังไม่ตายไง เพราะว่าผมแบบ ไอเทมพิสดาร เมื่อกี้ผมน่าจะโดนไอสายฟ้าของไฮยาเตะขัดนะครับ ซีซีทีมเขานี่แบบกระจอกกระแจ๊กเนี่ย แต่ว่า ถ้าโดนหนักๆนี่ก็น่ารำคาญเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเรามาตีมังกรให้เพื่อนนะครับ โอ้โห แต่เลี้ยวมามานี่ ไม่น่าตีเท่าไหร่ ยกเว้นเพื่อนจะโซนนะครับ เพื่อนโซนแบบอยู่ด้านหลังด้วย หลบไปทีนึงเป็นไงล่ะ อือหือ เรียบร้อยไปครับ เราแบบตัวล่อซื้อไง เขาเห็นเลือดน้อยๆเขาก็แบบวิ่งใส่เราทั้งนั้นนี่ครับ ส่วนเราวิ่งหนี ช่างมันใครแคร์ครับ เหมือนว่าทีมเราจะโถมเอากลางนะ ผมก็ฟาร์มต่อไม่มีอะไรทำ นี่ครับชีวิตป่าก็มีอยู่แค่นี้ครับ ฟาร์มวนไปเรื่อยๆ ถ้าเกมนำหน่อยก็ไปไล่ตัด เอ่อพวก creep ป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่า จะทำให้แบบเรารวยแล้วก็ทีมเขาจนนะครับ อันนี้เหมือนเพื่อนเขาจะมาปิดฮายาแต่ว่าปิดไม่ได้หรอกนะครับ ตัวแม่งไวจะตาย เคลียร์แล้วก็เคลียร์เลนไป เดี๋ยวมาลุมตี Dark Slayer นะครับ เพื่อนอยู่เยอะนะ ตีแป๊บเดียวน่าจะได้แล้วนะ ถ้าไม่โดนลัด โอเค อือหือ ลิเลียตัวนี้มันผิว เอ้ย มันสลับเลนแล้วเนี่ยครับทีมเขาเนี่ย โอ้โหโหแก๊กมาด้วยครับ ลิเลียเจ็บครับโดนไปครึ่งหลอด โอ้โหอเลสเตอร์ผมจับนะเมื่อกี้แต่ว่าอเลสเตอร์เราตายคนแรกเลยนะครับ อันนี้เหมือนเพื่อนเขาจะมาปิดเอาเอ่อ mage กับ carry เขาให้ได้นะครับแต่ว่า แปลกๆ ไม่ได้เลย อือหือ เหมือนว่ากันไม่ได้แล้วป้อมนี้ต้องปล่อยเนี่ย กันไม่ได้ไม่ต้องฝืนเนี่ยเพราะว่าถ้าเราฝืนเนี่ย เราอาจจะตายไปพร้อมกับป้อมเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรารอ creep เดินมาใกล้ๆกัน นะแล้วก็เคลียร์ creep ไปครับ ตอนนี้นี่ อยู่ในช่วงหาตังค์ครับ เงินผมก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในทีมตัวเองนะ มาเดี๋ยวดักก่อน เพื่อจะมีคนหลง แล้วยังไงคนหลง คนหลง อือหื ไม่ตายด้วย เอาแล้วครับพอเริ่มพลาดนี่ก็ เริ่มหาเลยนะครับหาแพ้รับบาป ดูดิครับผมจะทำยังไงได้นะ อ่าตอนนี้ก็ ทีมเริ่มไม่ไว้ใจแล้วหรือเปล่าครับ เริ่มจะเวทบัฟผมทิ้งไปแล้วนะ มาเอาใหม่ครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรอจังหวะดีๆแล้วนะครับ เกมมันเริ่มพลิกแล้ว หืมแก๊กนั่นไงแก๊กมันจะฟิกดูดนะครับ โอเคผมเข้าตัวหลังนะ ยังไงครับ ยกไปสองครับ ผมสวยจัดเขาไฟโคตรนาน นี่ไง นาคอสเซตนี้เป็นไงครับ ยิงคำไฟให้เพื่อนเลยนี่ครับ เหมือนว่าจะจบเลยไหม จบได้หรือเปล่า น่าจะจบไม่ได้นี่ครับ แต่ว่าน่าจะได้ป้อมกลางอยู่ ตอนนี้นี่ขึ้นบ้านยากนี่ครับน่าจะได้ เอ่อรอหาจังหวะแล้วก็ไปตี dark เอานะครับ รอเพื่อนกันนะ ตัวผมแบบไม่มี damage ไง เดี๋ยวไปทำบนนะครับโอ้โห mage ผมตายแล้วด้วยไง ผมทำบนกันเนี่ย อันนี้นี่เขาน่าจะมาหาผมเยอะเลย อุ้ยอุ้ย skill ผิด อ่ะตีป้อมเลยครับไม่มาสักที เรียบร้อยครับมาแล้วครับ มาลิเลียหนึ่งตัว แก๊กอีกหนึ่งรอเขาก่อนโอเคครับไป โดนอะไรยังพิ้วอยู่นี่ครับ ออกของแท้งไม่ได้ทำให้ผมช้าลงนะ โอเคครับแล้วก็แยกดันครับ ทำตัวให้สมเป็นนาคอสนะครับ เราทำเลนไว้ครับโอ้โหดูดิดูดิดูเดียวมาครับ แทงผมครบชุดผมไม่เจ็บอ่ะ มันก็เจ็บนะครับแต่ไม่ตาย นี่ไง รับหมดแล้วครับทุก skill แม่งลงหัวกูหมดแล้ว เอาดิ นี่แหละแทงครับ ผมนี่แหละแทง ตัวยืนของพวกคุณก็ผมนี่แหละ เห็นไหมอะไรตรงอะไรเตอร์ครับมา ว่าเราออกของอย่างงู้นอย่างนี้ครับ สุดท้ายคนรับ damage ก็กูเนี่ย อ้าว นี่ไม่สนละจบบ้านครับเกมชนะที่ป้อม เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับนาคอสเซตนี้ ก็ แนะนำเนี่ยว่าให้ไปทดลองใน ห้าวี ห้า ธรรมดาก่อนที่จะ เอามาเล่นใน rank นะครับส่วนตัวผมก็ลองเรียบร้อยเลยนะ ก็ ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าส่วนตัวนาคอสเนี่ยมันบางอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราออกของแบบนี้เนี่ยก็ช่วยรอดจาก fight หลายๆ fight นะครับถ้า ทุกคนสังเกตนะครับ ถ้าเป็นแบบนาคอส ปกตินี่ครับตายไปแล้วนะครับเข้า fight แบบนั้นนะ ก็เหมาะสำหรับผมเนี่ยแหละ คนที่แบบเข้าเข้าได้ไม่ค่อยถูกจังหวะเท่าไหร่ เกมนี้ก็รับ damage เยอะสุดในทีมเลยนะครับ ใครมันกล้ามาว่าเรา อ่ะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ